ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้นะคะครูพิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ ก็สวัสดีนะคะครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็มีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับหัวบอนสีมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับหัวบอนสีที่มันยุบตัวนะคะ หลายๆคนคิดว่ามัน ตายไปแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวบอนสีเหล่านี้นะคะ มาล้างน้ำแล้วก็ตากแดดไว้นะคะ พอเราตากแดดไว้เนี่ยนะคะ สักประมาณสองวันนะคะ เราก็เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำหัวบอนสีนะคะ ไป เพาะชำต่อได้เลยนะคะ เราก็ ใช้วิธีการเพาะชำโดยการแช่นะคะ แช่ถุงเพาะชำใน ถาดนะคะ รองน้ำไว้นะคะ อันนี้สำหรับครูพิมพ์ ครูพิมพ์ก็ใช้แหนแดงนะคะ แหนแดงรองไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำเน่านะคะ ก็ แช่น้ำไว้ที่ประมาณก้นๆนะคะ ก้นๆของถุงเพาะชำนะคะ ก็เนี่ยค่ะชำครูพิมพ์ใช้วิธีการชำนะคะ ลงไปโดยที่ หัวบอนสีนะคะ ไม่ไม่จมลงดินนะคะ ยังยังโผล่อยู่นะคะเนี่ยค่ะ ใช้วิธีการชำแบบนี้นะคะ เนี่ยหลังจากที่เราตากแดดไปแล้วนะ เราก็นำมาเพาะชำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู การงอกของบอนสีกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลหลังจากสองอาทิตย์ไปแล้วกันค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ